สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้มาตลาดสดคุณยายสำเนียงอีกคือเก่าล่ะค่ะ วันนี้มีของขายเยอะแยะเลย ดอกไม้ก็มีค่ะ ดอกไม้สวยๆจากลูกศิษย์คนสวยค่ะ น้องก๊อบแก๊บ สั่งได้ค่ะ อูบมุงซิเต้ อูบมุงซิตี้ อันนี้ยำ ไม้ละ10 บาทค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นขายทุกวันยกเว้นวันพฤหัส นี่ค่ะแซ่บบ่แซ่บมาซิมเบิ่งเอาค่ะ ผู้ไทยเขาเนี่ยซิมเบิ่ง <laughs> ขายทุกวันค่ะ ตลาดสดคุณยายสำเนียงค่ะ ไม้ละ10 บาท นี่ มีหมึก มีกุ้ง แซ่บบ่แซ่บต้องลองซิมเบิ่งก่อน นี่ค่ะเดี๋ยวจะซื้อไปชิม แซ่บบ่แซ่บจังว่ากันอีกเทื่อนึงค่ะ เดี๋ยวเรานี่ซื้อไปชิมค่ะ ว่ามันแซ่บบ่ มาเปิดได้จักมื้อแล้วคะ
อาทิตย์หนึ่งจ้ะ
อาทิตย์กว่าๆเปิดทุกวันยกเว้นวันพฤหัสค่ะ มาอุดหนุนได้ น้ำเฉาก๊วยค่ะ
ข้างล่างเนี่ย
แก้วละ20ว่าซั่น เดี๋ยวซื้อชิมดู
มันก็
ชิมชิมชิม นึกว่าสิ
กุ้งจ้าหมึกจ้า กุ้งสดสดหมึกสดสดค่ะ วันนี้มีปลากระพงด้วยนะคะ ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
จักรยานผมดิ
หอยลายก็มีนะคะ หอยลายสดๆเลยค่ะ วันนี้ สดจากมหาชัยโดยตรงนี่ก็ผูกละ30 บาทนะคะ
ของกินเยอะแยะ ติดราคาไปเรียบร้อยแล้วพุ่นนะบ่หาแตถามยากพุ่นค่ะติดราคาไว้พร้อมเรียบร้อยบ่ต้องถามค่ะเอาจักบาทบอกเลย